วันนี้มาเก็บดอกสลิดกันค่ะนี่ค่ะดอกกำลังสวยมากๆนำไปทำ ผัดก็อร่อย ไปจิ้มพริกกะปิก็อร่อยมากๆ สวัสดีค่ะมาพบกับวัลย์ สวนครัวกันค่ะท่านผู้ชม วันนี้ก็จะมาเก็บผักหลังบ้าน ก่อนจะไปเก็บผักก็จะพามาชมมะเขือก่อนค่ะ มะเขือ ตอนนี้ช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากทำให้มะเขือแตกใบดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็เริ่มมีลูกด้วยค่ะเนี่ยค่ะ มะเขือตอนนี้ ก็เริ่มได้เก็บไปทำอาหารแล้วนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาชมพริกด้วยกันค่ะพริกตอนนี้นะคะท่านผู้ชมโดนฝนไป ก็จะมีอาการเป็นโรคกุ้งแห้งแบบนี้ค่ะ แต่ว่าวัลย์ สวนครัวจะไม่นำยาหรือว่าน้ำหมักมาฉีดพ่นนะคะ เพราะจะปล่อยเป็นธรรมชาติแบบนี้ไปเลย ค่ะพริก ก็จะ ดูแลค่อนข้างยากช่วงนี้เพราะว่าโดนฝน ค่ะมะเขือก็แตกใบอ่อน มีไม่มากแต่ก็ได้ทานแล้วนะคะมะเขือ ค่ะก็จะมาเก็บหัวปีเนี่ยค่ะ ผักในสวนตอนนี้ก็จะมีไม่มาก ชะอมพอได้ฝนนะคะท่านผู้ชมแตกยอดดีมากๆเลยค่ะ นะคะชะอม แตกพุ่มใหญ่มากเลยนะคะตอนนี้ชะอม ปลูกครั้งหนึ่งอยู่ได้นานมากๆค่ะชะอม เราก็แต่งกิ่งไปไม่ให้สูงมากค่ะ นี่ก็เริ่มสูงแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะมาแต่งกิ่งอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปชม ต้นสมุนไพรกันค่ะต้น ว่านไพรนะคะตรงนี้นะคะจะมีว่านไพร อยู่ประมาณ2กอนะคะตอนนี้เริ่มออกดอก นะคะว่านไพร ไพรเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์มากๆถ้าคนสมัยเก่านะคะตอนคลอดลูกก็จะนำเป็นมาทำเป็นยาได้นะคะสมุนไพร เขาเรียกว่านไพรค่ะดอกของว่านไผ่ก็นำไปทานได้นะคะนำไป กินกับน้ำพริกก็อร่อยมากๆนะคะ ต้มกะทิก็ได้ มีประโยชน์หลายอย่างนะคะว่านไผ่ปลูกไว้ ดีมากๆเลยค่ะเป็นสมุนไพรที่ สามารถกินได้ทั้งดอกทั้ง ต้นอ่อนเนี่ยค่ะ ส่วนหัวก็ทำเป็นยาได้นะคะหัวของว่านไผ่ ชะอมมีเท่านี้ก็กินไม่ทันแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ผักสวนครัวของวัลย์ สวนครัวก็มีไม่เยอะมากตอนนี้เพราะว่า วัลย์ สวนครัว ร่างกายช่วงหลังๆนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยไม่ค่อยมีคลิปสวนครัวให้ได้ชม อาการของวัลย์ สวนครัว ครึ่งเดือนนะคะที่ป่วยมา แต่ตอนนี้ก็เริ่มแข็งแรงขึ้นก็มา เนี่ยค่ะเข้ามาในสวนเดี๋ยวจะเก็บหัวปีหัวนี้นะคะ ค่ะหัวปีหัวใหญ่มากๆเดี๋ยวขอเวลาสอยก่อนนะคะท่านผู้ชม หัวใหญ่มากๆเลยนะคะเนี่ยค่ะหัวปี เดี๋ยวเราไปเก็บดอกสลิดกันด้วยนะคะท่านผู้ชมเพราะเห็นมีดอกแล้วค่ะดอกสลิด เนี่ยค่ะดอกสลิดหรือว่าดอกขจร บางพื้นที่ก็เรียกดอกสลิดพื้นที่ก็เรียกดอกขจรนะคะ มีกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะดอกของดอกสลิดนะคะ เดี๋ยวก็จะเก็บเลยนะคะเพราะว่าดอกเริ่มบานแล้วค่ะเนี่ยค่ะ นำไปผัดก็อร่อยนะคะดอกสลิดหรือว่านำไปกินกับน้ำพริก ก็จะมีรสชาติที่อร่อยมากๆเลยนะคะดอกสลิดจะออกหวานๆนะคะ ไปแกงส้มก็ได้ค่ะ เดี๋ยวมาชมตะไคร้กันค่ะนี่ค่ะตะไคร้นะคะเราถอนมาปลูกในน้ำแบบนี้ก็ได้นะคะ ค่ะรากของเขาก็เดินดีมากๆใส่น้ำนิดหน่อยก็พอค่ะเวลาเราปลูกใส่กระป๋องแบบนี้นะคะท่านผู้ชม เราก็สามารถนำมาทำกับข้าวได้ง่ายๆเลยนะคะเนี่ยค่ะสำหรับคนที่ไม่มีพื้นที่ปลูกนะคะได้ตะไคร้มาก็นำมาแช่ใส่กระป๋องแบบนี้นะคะใส่น้ำลงไปไม่ต้องมาก สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ